สวัสดีค่ะวันนี้เราก็จะมาทำน้ำยาขนมจีนนะคะ มีกระชาย แล้วก็ตะไคร้ใบมะกรูด ปลาดุก2ตัว ตีนไก่1โล ลูกชิ้นปลา1ถุง หอมกับกระเทียม อันดับแรกนะคะเราก็จะมาต้มตีนไก่ก่อนนะ อันดับแรกนะคะ เราก็จะต้มตีนไก่ประมาณ20นาที เดี๋ยวเรามาต้มไว้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน ผ่านไปแล้ว20นาทีนะคะ เปื่อยแล้วนะคะ แล้วก็จะเอาขึ้นมาพักนะคะ อันดับแรกนะคะเราก็ใส่กระเทียม ใส่หอม สองที่ทีเดียว ใส่ใบมะกรูด ใส่หัวข่านะคะหั่นใส่ลงไปแล้ว ใส่ตะไคร้ ต่อไป ใส่กระชาย หัวกระชายนะคะเมื่อกี้นี้ใส่เกลือ โรยเกลือนิดหน่อย แล้วก็ใส่พริกแห้งนะคะ
ไม่แล้วเขา
แล้วก็รอให้เดือด เดือดเอาปลาใส่
เห็นปลาดุกแล้วไป ล้างยัง
รอน้ำเดือดแล้วก็ตักขึ้น แกะปลา แยกเครื่อง
โอ้ มันเข้ามา เรามีเครื่องปั่นแต่ต้องเครื่องปั่นแป๊บเดียว
ตำพริก แล้วก็เดี๋ยวเอาเครื่องในนี้ ไปตำรวม
เดินไปตรงไหน
อันนี้แกะปลา ไปตำนะคะ แล้วก็เตรียมน้ำพริก ใส่ตำปนกับปลานะคะ อันนี้ปลาใส่พริกแกง เทน้ำต้มพริกตอนแรกลงไป ใส่เนื้อปลาที่ตำกับพริกแกงเมื่อกี้ลงไป
ตักเลยใครกิน
คน รอให้เดือด
ฮะ ฮะ ไม่เห็นเด้
ใส่รสดี
ฮะ ไม่เห็นเข้ามา อืม
ผงชูรส
อืม ไม่เห็นมานี่
ปลา
เหรอ
คนให้เข้ากัน
เหรอ มันได้รถตรง
ใส่ใบมะกรูด ข่าตะไคร้
ก็ได้เข้ามา
ลงไป
หา เข้ามาบอกจะได้ให้มันทำงานนักละมันหยุดงาน ทำตั้งงาน คนว่าทำได้ก็ให้ทำตายไอ้นั่นดิ หาหน้าเกลดิ มีเบอร์ไหม
เพิ่มน้ำ
เอาน้ำฝนมาใส่เลย
ต่อไปเอาตีนไก่ใส่ลงไปนะคะ ใส่ลูกชิ้นนะคะ ดูตอนไอ้นี่
ใช่ยัง
นี่ถ่ายไปดี นี่ ผักนะคะ เออ